ตอนที่ หกสิบห้า เสียงประเมินจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และสถานีวิทยุ SUWARA MAJLIS เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นสถานีหนึ่งจาก สิบสอง สถานีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ออกอากาศรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที คุณปัทมาเนียมบดี นักจัดรายการของสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา พูดถึงความประทับใจที่ได้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ
ในส่วนของ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้นะคะก็ประทับใจนะคะในความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็คิดว่าคุณฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านก็คงจะประทับใจเพราะว่าในส่วนของรายการเนี่ยสามารถที่จะบอกให้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงนะคะในพื้นที่บ้านเราได้อาจจะแตกต่างจากพื้นที่อื่นที่เราได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่จะทำให้ผู้หญิงสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่จุดหมายนะคะที่ในส่วนของหน่วยงานนะคะได้ทำโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของรูปแบบรายการเนี่ยคิดว่าน่าจะเพิ่มเวลาอีกสักนิดนึงนะคะอย่างน้อยๆแล้วสักประมาณสิบห้านาทีเพราะว่าในส่วนของรายการเนี่ยมีความน่าติดตามในส่วนของตอนถัดไปนะคะเนื่องจากว่าเราได้ไปสัมภาษณ์นะคะในส่วนของผู้ที่เจอเจอหรือว่าประสบกับปัญหาจริงๆนะคะแล้วเขาก็ได้มาถ่ายทอดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่อย่างน้อยๆก็สามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างกับคนปกติได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาก็คิดว่าคงจะได้รับเนื้อหาในส่วนตรงนี้พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนน้องนักศึกษาตัวแทนผู้ฟังจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา น้องนูรีฮันยามาซารีบอกว่าเมื่อได้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้แล้ว ช่วยสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีอะค่ะ เพราะว่า รายการที่เป็นเสียงของผู้หญิงเสียงที่ไม่เคยมีใครฟังมาก่อน แล้วก็แสดงถึงพลังและก็ความเข้มแข็งของผู้หญิง ที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนแอนั้นก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่ด้วย ก็เป็นรายการที่ได้เผยแพร่ความรู้สึกของผู้หญิงออกไป ให้เขาได้รู้ว่าผู้หญิงที่ประสบปัญหาแบบนี้เขารู้สึกยังไง แล้วก็เราเองก็ได้รู้ว่าครอบครัวเราไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เราได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วก็อยากไปช่วยเขาตรงนั้นด้วยค่ะ บางทีเราอาจจะประสบปัญหาอะไรที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เราก็ได้บันดาลใจว่าเขายังประสบปัญหาที่หนักกว่าเรา แต่เขายังสู้ได้ แล้วถ้าถึงวันนั้นเกิดขึ้นกับเราเองจริงๆ เราจะทำตัวยังไง ก็ได้ตรงนี้ค่ะ
ส่วนน้องซุนกิฟลีโอลัมดิน นักศึกษาตัวแทนผู้ฟังอีกคนหนึ่งบอกว่าเมื่อได้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้แล้วทำให้ทราบว่าเราสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือผู้หญิงที่กำลังประสบปัญหาได้อย่างไรบ้างค่ะ
รายการนี้เป็นรายการที่สะท้อนเสียงของผู้หญิงนะครับ บางทีอาจจะมีกิจกรรมก็สามารถประชาสัมพันธ์ได้เพื่อให้ผู้หญิงได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการนะครับ และอาจให้ผู้หญิงได้รู้นะครับ บางทีก็บางคนอาจจะไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาประสบปัญหายังไงนะครับ และบางทีก็อาจจะมีการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเราก็สามารถทำตามที่รายการแนะนำได้ครับ
คุณผู้ฟังคะยังมีอีกสถานีหนึ่งค่ะที่ออกอากาศรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้คือสถานีวิทยุ SUWARA MAJLIS ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา สิบห้านาฬิกาคุณรอมูซอเจมูซอตัวแทนผู้ฟังจากสถานีวิทยุ SUWARA MAJLIS บอกว่าเมื่อฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ทำให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงค่ะและยังแนะนำให้เพิ่มเวลาออกอากาศรายการอีกด้วย
รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนรายการพลังหญิงอ่ะคือเราเป็นผู้หญิงเราคิดว่าเออถ้ารายการมันเป็นรายการทุกทุกรายการมันก็ดีหมดอ่ะนะแต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าเจาะจงช่วยผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่มีความอ่อนแอจะได้มาลุกขึ้นมาต่อสู้เหมือนกับว่าชี้ทางนำให้ผู้หญิงบางคนที่เกิดวิกฤตกับชีวิตให้ลุกขึ้นมาต่อสู้จะได้ไม่ต้องอ่อนแอจริงๆแล้วผู้หญิงเราทุกคนนะความเข้มแข็งมันอยู่ในตัวแต่ว่ามันเหมือนกับว่าไม่ประสบกับตัวเองจริงๆอ่ะมันไม่แสดงความเข้มแข็งออกมาเผินๆเราจะมองผู้หญิงมันมีความอ่อนแออยู่ในตัวทีนี้พอมาประสบกับประสบการณ์แบบนี้นี่ความเข้มแข็งมันจะออกมาค่ะก็จะมีเวลาแค่ประมาณสิบนาทีกว่าๆรู้สึกว่าจะสั้นมากเลยเวลาของรายการผู้หญิงชายแดนใต้นี้ความคิดเห็นก็คืออยากจะให้เพิ่มเวลาสักนิดนึงอยากจะให้เพิ่มเวลาแล้วก็เหมือนกับว่าตั้งเป็นรายการก่อนที่ว่าจะเป็นรายการของผู้หญิงชายแดนใต้อยากจะเป็นเหมือนกับว่าสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้แหละจะให้มีหลายๆช่วงก็ได้ก็รู้สึกดีกับผู้หญิงพวกนี้มีความเข้มแข็งมีการต่อสู้เพราะว่าผู้หญิงที่ได้รับความกระทบนี้เราก็มานึกว่าถ้าเหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นกับเราจริงๆนะเราก็คงจะเป็นเหมือนเขาเหมือนกันตอนแรกอาจจะรู้สึกแย่ทีนี้ก็รู้สึกดีตรงที่ว่ามีองค์กรประชาสังคมที่เข้ามาช่วยในส่วนนี้ ก็รู้สึกดีอยากจะมีหลายๆองค์กรเข้ามาช่วยในตรงนี้ด้วย
ส่วนคุณอัญญานีสนิตัวแทนผู้ฟังอีกคนหนึ่งจากสถานีวิทยุ SUWARA MAJLIS บอกว่าได้กำลังใจจากการฟังรายการค่ะ
ประโยชน์และแรงบันดาลใจที่ได้ฟังรายการนี้ก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะต่อสู้ชีวิต เพราะว่าเรานี่ไม่เคยประสบชีวิตที่โหดร้ายมาก่อน พอได้รู้ว่าเพื่อนๆเขารู้สึกก็รู้สึกแย่ค่ะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นกับเรานี้ก็พร้อมที่จะรับสถานการณ์ได้ค่ะ ก็คือได้กำลังใจจากรายการค่ะ
ส่วนคุณอับดุลลอฮ์ช่างเทคนิคจากสถานีวิทยุ SUWARA MAJLIS บอกว่าอยากให้ภาคประชาสังคมเปิดบัญชีเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบค่ะ
อยากจะฟังเสียงของผู้ได้รับผลกระทบใหม่ๆครับ จะได้รู้สึกของความเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบใหม่ๆเขารู้สึกยังไงครับ แล้วก็สองก็อยากให้องค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยได้เปิดบัญชีให้กับผู้ได้รับผลกระทบเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าไปช่วยเหลืออีกแรงครับ
เรายังมีผู้ฟังรายการจากทางบ้านนะคะ คุณดลยรัตน์บากาที่บอกว่าอยากให้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ส่งเสียงให้ดังกว่านี้เพื่อที่ว่าคนทั้งประเทศจะได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
สำหรับรายการนี้นะคะก็อยากจะให้จัดกันต่อไปนะคะเพราะว่าแน่นอนข้อเท็จจริงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะให้นำเสนอนะคะทีนี้เนี่ยเราทำตรงนี้เนี่ยดีแล้วนะคะจากที่เคยได้ฟังเนี่ยหลายๆตอนยังไม่คิดเลยว่าจะกล้านำเสนอนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้นำเสนอต่อไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าอยากจะให้เสียงมันดังกว่านี้นอกจากว่าเราจะทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่แล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าคนในพื้นที่บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริงด้วยซ้ำนะคะตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ดีแต่ ทำยังไงที่จะให้คนทั่วทั้งประเทศเขาได้เข้าใจนะคะได้รับฟังถึงปัญหาตรงนี้นะคะเราก็จะต้องเสนอช่องทางตรงนี้ให้ดังให้ทั่วทั้งประเทศสามารถที่จะรับรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้เขาได้เข้าใจนะคะถึงปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆเสียงในคำแนะนำที่มีต่อรายการและยังเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ผลิตรายการของเราได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อที่เราจะได้นำไปปรับปรุงรายการให้ดีขึ้นในปีต่อๆไปหากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการติชมหรือมีข้อเสนอแนะต่อรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ติดต่อมาได้ค่ะที่โครงการผู้หญิงภาคประชาสังคมฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือโทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ขอขอบพระคุณสำหรับคำติชมและคำแนะนำของทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรา รัตการันต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CIVIC WOMEN ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม